มื้อนี้กะ สิ ป่นกบนะครับป่นกบ อันนี้คือ บักพริกดิบ แต่ว่าขัวใส่กระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับขัวใส่กระเทียมเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิตำ เฮาก็สิตำ ตำใส่ก่อน อ่าแต่ว่าบักพริกนี่ป่นกบเฮาจะไปตำแหลกครับ อืม
ได้คุยใส่
แต่มันได้คุยใส่เนี่ย เนี่ยตำ
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกนี่คือเป็นน้ำปลาแดกไทยคั่วครับพี่น้อง
ต้มใส่
ต้มใส่คือคือเขาปนเนี่ยตามที่เขาต้องใส่อ่าน้ำปลาแดกก่อน ใส่พร้อมกันนะ
สูตรเข้มข้น
เอาเนี่ยน้ำปลาแดกนี่พี่น้องครับนี่น้ำปลาแดกของอ่า ของไทยครัวนะครับน้ำปลาแดกไทยครัว
ใส่ครัว
อ่า เอาน้ำใส่แล้วก็เอาน้ำปลาแดกใส่ก็เอาเอาเอาไปตั้ง พอจะตั้งแล้วนี่ก็คือว่าเขาเอาเอาไผ่ตูลงจากหน่อยเพราะว่าเขาจะถิ่มกบลง อันนี้คือน้ำ
มันมีกลิ่นหอม
เออครับว่า เขาใส่แล้วให้มันพอดีเลย
เออ
พอดีเลย อืมอืมพอดีแล้วแซ่บแล้ว
นัวแล้ว
อ่านัวแล้วครับอืม นัวแล้วนี่ อืม
บ่ได้ต้องใส่หยังมากมาย
อืมใส่หยัง ปที่กระเซียวแค่หอมใส่แล้วก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำปลาแดกลงไป อืม
กบอัน
บนนี่
อันนี้มัน กบหยังนี่กบเบ็ดหรือกบ
อันนี้ กบเอ่อ กบเนี่ย
กบแงบ
เออ
กบคุบได้
กบคุบได้นะ แต่ว่าหัวใจมันอยู่ที่น้ำปลาแดกการปนน่ะ
น้ำปลาแดก
ถ้าน้ำปลาแดกเค็มกับว่าแซ่บเด้ถ้าน้ำปลาแดกจางกับว่าแซ่บหรือว่าน้ำปลาแดกเหม็นกับว่าแซ่บนี่ล่ะ
ใช่ละ ใช่ละ น้ำปลาแดกมันขวด
เออขวดขวดขวดนี่
โห ต้มแล้วเอาไว้พุ่นแล้ว
อ่า นี่คือ น้ำปลาแดกไทยครัวพี่น้อง
แซ่บนัวแน่นอน
เออ อันนี้ขวดไหมบ่ทันได้เปิดขวดนั้นหมดแล้วขวดที่เทใส่
เออ
หมดแล้ว
ครับ
อืม ปัจที่นี่ก็ อันบักหอมหอมนี่เฮา อ่า เอาบักพริกกันเอานั่นบ่ได้เด้เฮาเอามีดมันสิเสียสูตรต้องเด็ดเอา
ต้องใช้มือเด็ด
คือตำบักทั่วนี่ล่ะ อืมตำบักทั่วนี่ล่ะ
คันอยากให้แซ่บกว่ามือเด็ดนี่ก็
อืม
กัดกัดยำยำคายใส่
กัดยำๆใส่เลยแม่น นี่เรียบร้อยแล้ว
อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยเป็นป่นแล้ว
อืม เรียบร้อยแล้วเออเข้มข้นแล้ว
นัวบ่นัวขนาดผงชูรสก็บ่ใส่ มัน
บ่ใส่คือ
มันนัวในน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกมันนัวแล้ว พี่น้องเบิ่งแต่ภาพบ่ฮู้ดอก มันต้องอ่า มาซิมเบิ่งครับอันนี้คือพอดีแล้วเด้
อืม
แต่ว่า
อยากให้มาซิมน้ำกัน
อยากให้มาซิมกันแต่ว่าคำว่าพอดีนี่ก็หมายว่าเอาน้ำลงไปเนี่ย เอาน้ำลงไปแล้วเฮาก็ อืม ป่นกบนี่เขาเอิ้นป่นกบพี่น้องครับนี่แก้วใส่น้ำหลายๆนั่นกินได้แล้วเนี่ย
ละเอียดกบ
อืมละเอียดกบเนี่ยเอาน้ำจะน้อยเพราะว่าหลายก็บ่ได้เลยเอาสิ
อันคนไทยป่นกบเขาสิเอิ้นว่าจั่งใดซั่น
อืม ก็ป่นกบ ป่นกบ
บ่
กินข้าวป่นปลาป่นกบเพื่อนนี่แหละคนไทยก็ได้
บ่
อืม
บ่เคยได้เมียไทยนะ
เมียไทยก็บ่แตกต่างดอกแต่
เมียเหนือได้อยู่
แต่ว่าคนคนคนไทยนี่
เมียเหนือเขาเว้าจั่งใดเอาเหนือแท้ๆ
ก็จำบ่ได้แล้วเพราะว่า บ่ได้อยู่โดนแล้ว
ตำกบเจ้าจั่งซี้บ่
<laughs> บัดที่นี่ก็ถ้วยก็ เอาถ้วยเข้านี่ละ ล้างเอา
โอ้ถ้วยนี่ก็ต้องใส่ถ้วยเก่า
เออ
ยังแซ่บ
บ่ต้องใส่หยังนะพี่น้องนะครับบ่ได้ใส่ผงชูรสบ่ได้ใส่น้ำปลาตรงนี้เด้เพราะว่าอ่ามันพอดีแล้ว
น้ำปลาก็บ่ต้อง
บ่ต้อง ใส่น้ำปลามันสิกลายเป็นแบบหวานๆน่ะนะ
เออ
อืม
เสียรสชาติ
นี่ อืม ลงไปเลย
โอ
เอา
้
เอาคือมีแต่น้ำจะไปที่นี่โอ้มันเทียบเบิ่งโคกใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยครับ
ตอนบ่ลงน้ำ
ตอนมาลงน้ำเนี่ยเรียบร้อย สามารถกินได้เลยครับเนี่ย
อืมเอา มามามา
นี่คือป่นกบใส่อ่า เขาเอิ้นว่าใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาร้านะครับปลาไทยคั่วนะครับ อ่าผู้ใด้
โอ
ลองเด้อพี่น้องเด้อครับอืมอันนี้ป่นกบเรียบร้อยแล้ว
ใส่ได้ทุกเมนู
อืมนี่นี่นี่
ใส่ฮอดพิซซ่า
นี่ มีแนวกินกับห้องจังว่ากันพุ่น แนวกินกับ อืมแนวกินกับ
ของเอเล่เลยบัดนี้
อืมแนวกินกับ อืม
ปิ้งกบก็มี
ปิ้งกบมีอันนี้บักเขียบอ่าข้าวกำ เอา
เก็บข้าวกำ
อันนี้หน่อไม้แนวกินกับพี่น้องมามากินของกันที่นี่
แข้ง
เราซีเบิ่งเราสิรู้ว่ามันแซ่บครับ
เบ้ยคักแท้เอาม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 า
อืม
ป่นกบถ้วยเดียวนี่ก็อยู่ได้แล้ว
ได้แล้ว